อะไรนะ
แรงเป่า
แรงเป่าเหรอคะ
แรงเป่า
อะไรที่ทำให้เกิดฟองสบู่คะ
แรงเป่า
เด็กๆคิดว่าแรงอะไรทำให้เกิดฟองสบู่คะ แรงอะไรคะ
แรงเป่าค่ะ
เด็กๆคิดว่าแรงอะไรทำให้เกิดฟองสบู่คะ
ก็แรงเป่า
น้องคิดว่าแรงอะไรทำให้เกิดฟองสบู่คะ
เป่าค่ะ
แรงอะไรนะทำหน้าดีๆบอกคุณดีๆทำดี
แรงเป่าค่ะ
เก่งมากค่ะ
สิ่งของชิ้นใดที่เมื่อจะต้องใช้งานต้องออกแรงตีแล้วจะเกิดเป็นเสียงหรือจังหวะ
สิ่งของชิ้นใดที่เมื่อใช้งานต้องออกแรงตีแล้วจะเกิดเป็นเสียงหรือจังหวะ อะไรคะ
กองค่ะ
ฮะ
กองค่ะ
นักเรียนคิดว่ากังหันลมอะหมุนได้จากเกิดจากพลังงานอะไรคะลูก
ลมค่ะ
โอเค
เด็กๆคิดว่ากังหันลมที่หมุนได้เกิดจากพลังงานอะไรคะ
ลมค่ะ
กังหันลมเกิดจากพลังงานอะไรครับ
จากลม
จากลม
หมุนได้เกิดจากพลังงานอะไรคะ
คิดว่ากังหันลมที่หมุนได้เกิดจากพลังงานอะไรคะ
พลังงานลมค่ะ
กังหันลมที่หมุนได้อะค่ะ เกิดจากพลังงานอะไรคะใจดี
ลมค่ะ
ค่ะ
น้องอิงคิดว่าที่กังหันลมหมุนได้เกิดจากพลังงานอะไรคะ
ลมค่ะ
ได้เนี่ยเกิดจากพลังงานอะไรคะเด็ก
พลังงานลม
ใช่เปล่า
การที่ใบไม้ขยับปลิวไปมาใบบัวคิดว่าเกิดจากอะไรคะ
ลมค่ะ
เกิดจากลม
ความแผนของทางเองครับ
ทำเองครับ สวยไหมครับ
อันนี้กันหางเรือของน้องพอดีแดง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 เขียวขาวขาว
อันนี้คืออะไรครับ
บ้าง
กลองเหรอครับ
สิ่งของชนิดใดที่เมื่อจะใช้งานต้องออกแรงตีแล้วจะเกิดเป็นเสียงหรือจังหวะคะ
กองค่ะ
สิ่งของชิ้นใดที่เมื่อจะใช้งานต้องออกแรงตีแล้วจึงเกิดเป็นเสียงหรือจังหวะอะไรลูก
กอง
กอง
สิ่งของชิ้นใดเมื่อใช้งานต้องออกแรงตีแล้วจะเกิดเป็นเสียงหรือจังหวะ คืออะไรคะ
กอง
คืออะไรคะ
คือตีกลอง
ของน้องเกียวเองครับสวยนะคะ
สวยครับ
เป็นแบบหล่อ
เป็นแบบหล่อเหรอครับ
ใช่ครับ
การขยายตัวของกระดิ่งนี่ม่วง เหลือง เขียว แดง เหลือง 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 เหลือง
นี่ครับสวยไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับลูก
ไฟสาวสองยอดอ่ะ
อ๋อไฟฉายส่งทางเหรอครับ
ค่ะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน
Oh, you're so funny.